สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบตัวฐานตั้งเครื่องเจียร์ SJM 2008 นะครับ 2008 กับ 2004 นี่เป็นขาตัวเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาโครงของมันมาใส่ก่อนนะครับ ดูตัวที่มีเงี้ยงออกมาครับ3จุด ใส่ไว้ฝั่งเดียวกันนะครับ มันจะมีทั้งหมด2ตัว โอเคครับ ก็ใส่ให้ตรงรูเลยครับ จะมีอยู่รูล่างรูบน เพื่อเอาไว้ยึดแผ่นตัวแผ่นด้านหลัง ตัวฐานตั้งนะครับ พยายามกดให้ลงครับ ข้างหน้าเหมือนกัน ต่อมานะครับ เราจะมาทำการขันน็อต น็อตจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวใหญ่ ใช้ทั้งหมดฝั่งละ4ตัวนะครับ จะเป็นข้างบน2ข้างล่าง2นะครับ เมื่อยึดฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วให้กลับพลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็ไปทำการยึดอีกฝั่งหนึ่งครับ ให้แน่น ตัวน็อตต้องลงไปสุดอย่างนี้นะครับ ไม่ให้โผล่หัวออกมาต่อมาจะเป็นการใส่ขาทั้งหมด4ตัวนะครับ จับมันตั้งขึ้นก็ได้ครับ เพื่อความง่ายในการใส่ บิดลงไปให้สุดนะครับ ทั้ง4ขาครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราทำการใส่แผ่นฝาหลังนะครับ จับตัวฐานตั้งขึ้นก็ได้ครับ จะง่ายต่อการใส่ ใส่เข้าไปในเงี้ยงทั้ง3รูนะครับ ทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ โอเค อันนี้คือการเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการใส่ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าตัวนี้จะถูกแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ คือด้านประตูเปิดปิดกับด้านตัวล็อกประตูนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตตัวเล็กมาให้ทั้งหมด4ตัวนะครับ ทำการใส่ ขันใส่ไม่ต้องสุดนะครับ ให้เหลือพื้นที่ไว้ยึดกับ ตัวร่องตัวนี้นะครับ ทั้ง4ตัว จะอยู่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วจะมีเพจตัวยึดนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ แกะออกนะครับ เพื่อแยกมันออกเป็น2ชิ้น นำฝั่งด้านตัวล็อกนะครับ มาใส่ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ โอเค ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยครับ ต่อมาฝั่งด้านประตูนะครับ เปิดประตูออกแล้วค่อยใส่นะครับ ข้างบนไม่เข้า
ใส่ข้างล่างก่อน
เดี๋ยวพึ่ง มันยังไม่เข้าพอ โอเคเข้าแล้ว โอเค เมื่อเข้าล็อกแล้วนะครับทำการยึดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มาจับตัวข้างบนให้เข้าที่นะครับ แล้วก็ยึดด้านใต้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นปิดตูดนะครับ วางด้านล่างเลย ถ้าวางไม่เข้าล็อกก็กลับด้านเอานะครับ เรียบร้อยครับ การประกอบฐานเครื่องเจียร์ครับผม